แฮมแฮม สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ Morning จ้า สวัสดีค่ะ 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 <laughs> อุ้ยสวัสดีบ่อยจัง สวัสดีบ่อยจัง <laughs> ดูนี่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทากันแดดแล้วก็โปะเข้าไปอันเนี้ยเพราะอะไร เพราะอะไร สวัสดีจ้าพี่แมกกราสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเนาะใครที่ส่งแชทมาเดี๋ยวหนุ่ยไปตอบนะทุกคนเนาะเดี๋ยวหนุ่ยไปตอบเนาะมันจะมีคนเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าทุกคนได้สินค้าแล้วใช่ไหมสวัสดีจ้ามกราสวัสดีค่ะเนาะสวัสดีทุกคนเลยเนาะเช้าแล้วแต่ก็ยัง มีเงินเข้าอะไรอย่างนี้ เนาะเนาะบางคนโอนยอดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนาะสวัสดีทุกคนเลยเนาะสวัสดีทุกคนเลยเนาะหนุ่ยรบกวนทุกคนเม้นทักทายหนุ่ยได้นะจ๊ะเนาะเม้นทักทายหนุ่ยได้นะจ๊ะ ขอแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะเป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลวันนี้เป็นยังไงบ้าง มีความสุขดีกันอยู่ใช่ไหมเอ่ย ขอแชร์ตัวเองก่อนนะที่รักจ๋า ขอแชร์ตัวเองก่อนนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นตัวเองแล้วเห็นตัวเองแล้วเห็นตัวเองแล้ว วันนี้ เห็นตัวเองแล้ว เป็นยังไงกันบ้างวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์เช้าวันจันทร์วันทำงานแต่ ไม่เป็นไรเนาะสำหรับคนที่ออกไปทำงานก็ยังคงต้องมีความสุขเขาเรียกว่าอะไรอะความสุขต้องอยู่กับเราทุกวินาทีนะที่รักเนาะเราต้องมีความสุขในทุกๆวินาทีเนาะสร้างความสุขให้ได้ด้วยใจเราเองนะจ๊ะ ขออนุญาตดันเม้นก่อนนะคะขออนุญาตดันเม้นตัวเองก่อนนะจ๊ะเนาะวันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากจะออกมาพูดคุย อยากจะออกมาพูดคุยสำหรับใครที่แบบเฮ้ยหมดกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่หมดกำลังใจไม่รู้จะไปอะไรยังไงที่ไหนเฮ้ยฉันไม่รู้จะทำงานอะไรฉันไม่รู้จะคิดแบบไหนฉันไม่รู้จะทำอะไรชีวิตถึงฉันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะ ขอแชร์ตัวเองก่อนนะ ยังหาปุ่มแชร์ไอ้นี่ไม่เจอเลยอะ เนาะยังไงก็สวัสดีทุกคนเลยแล้วกัน ยังไงก็สวัสดีทุกคนเลย แชร์ให้แล้วจ้าขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็จะออกไปส่งสินค้าให้เลยนะจ๊ะไลฟ์เสร็จออกไปส่งสินค้าขอเวลาไลฟ์แป๊บนึงขอเวลาไลฟ์สดแป๊บนึงคิดถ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 ึง ជំរាបសួរเด้อจ้ะជំរាបសួរបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាលើគ្រប់គ្រប់គ្នាเด้อโอ้ យាយខយាយត្រូវយាយខយាយត្រូវក៏អត់គេថាអុយយាយខយាយត្រូវក៏អត់ខ្វល់ទេបងប្អូនកើតអុយទេហ៎ណាកើតអុយទេញ៉ៃខក៏ញ៉ៃខក៏គេថាអុយញ៉ៃខក៏អត់កើតអុយ <laughs> ញ៉ៃខក៏មិនកើតអុយញ៉ៃខក៏មិនកើតអុយขอวางก่อนนะ โอ้ย เอาแล้วทำไงเนี่ย ไม่ได้เปิดสักหน่อยทำไมมันอยู่ดีๆก็เด้งมาเนี่ยงงจัง
Holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say
อ่ะสวัสดีครั้งจ้ะสวัสดีครั้งเนาะสวัสดีครั้ง ไปตัดผม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปตัดผมแต่ช่างตัดผมอ่ะเขาบอกว่าพี่อย่าเพิ่งตัดเลยแต่เราอยากตัดอ่ะแต่ช่างบอกว่าพี่อย่าเพิ่งตัดเลยเราอยากตัดสั้นแต่พอช่างทักมาบอกพี่อย่าเพิ่งตัดเลยเดี๋ยวเลี้ยงไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะก็เลยไม่ตัดก็ได้ช่างเขาไม่ให้เราตัดช่างเขาไม่ให้เราตัดอ่ะไม่รู้เขา จะออกแบบทรงผมให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะแต่
My friends, but I can't stop.
ทำไมอยู่ดีๆก็มีเพลงมา ขอปิดก่อนนะทุก
Wonder how, I wonder why, I wonder where they are.
เนี่ยเราก็ว่าผมยาวแล้วนะเนาะแต่ว่า ช่างบอกว่าพี่อย่าเพิ่งตัดเลยอ้าวไม่ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะจำรีบสู้บางโปนไทยบางโปนเขมรรบกบเขมรด้วยจ้ะเนาะ ไงแนะกีตาโอ้ย วันนี้จะออกมาเขาเรียกว่าให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจหรือออกมาพูดคุยไม่ว่าจะเฮ้ยมีสาระไม่มีสาระแต่เราอ่ะเป็นมิตรกันเราอยู่บนโลกใบนี้เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรพูดคุยกันได้ทุกเรื่องหรือเขาเรียกว่าใครที่รักเราชอบเราอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยอยากให้เราออกมาให้กำลังใจเอ้ยพี่คนเนี้ยฉันอยากให้พี่คนนี้ออกมาพูดจังฉันรอคำพูดดีๆจากพี่คนนี้อยู่อะไรประมาณเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้หนุ่ยเชื่อนะว่าเฮ้ยมันจะมีใครบางคนที่เขากำลังรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่อับจนหนทางแต่เขากำลังรู้สึกว่าเขามืดเขากำลังรู้สึกมองไม่เห็นโอกาสเนาะทุกคนหนุ่ยอยากจะบอกว่าทุกๆโอกาสหรือทุกๆกำลังใจ ตัวเราเองเราต้องเขาเรียกว่าอะไรตัวเราเองเราต้องรู้จักสร้างโอกาสให้กับตัวเองตัวเราเองเราก็ต้องรู้จักสร้างกำลังใจให้ตัวเราเองเราจะรอให้ใครที่ไหนมาสร้างกำลังใจให้เรามันยากมากเลยทุกคนเนาะมันยากมากเลยเพราะฉะนั้นหนูอยากจะบอกทุกคนเลยนะสร้างกำลังใจให้ตัวเองรู้สึกมีกำลังใจสร้างโอกาสให้กับตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้ฉันยังมีโอกาสมากกว่าใครหลายๆคนเนาะมองให้เห็นโอกาสมองให้เห็นเขาเรียกว่ามองให้เห็นสิ่งที่ดีที่ตัวเองมีอยู่ไม่เหยียบย่ำไม่ดูถูกตัวเองเนาะไม่เหยียบย่ำไม่ดูถูกตัวเองรู้จักคิดถึงตัวเองในแง่ดีๆบ้างนะจ๊ะเนาะรู้จักคิดถึงตัวเองในแง่ดีๆบ้าง อยู่ใกล้จอมากเพราะว่ากระเถิบมาอีกนิดหนึ่งก็จะชนกระเถิบมาอีกนิดหนึ่งก็จะชนแล้วเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้คิดดีกับตัวเองให้ได้เฮ้ยเราไม่ต้องรอให้ใครมาต้องมาเฮ้ยคนนี้จะคิดดีกับฉันหรือเปล่าคนนี้จะคิดแบบนี้กับฉันหรือเปล่าไม่ต้องจ้ะไม่ต้องคิดดีกับตัวเองสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองสร้างความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองให้มันเกิดขึ้นในใจให้ได้สวัสดีจ้าจำรีบซูเลยจ้าจำรีบซูเลยจ้าอ่านอักษรเขมรอัดแจงอ่านชิโมอัดแจง <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ยิ้มให้กับตัวเองตื่นขึ้นมายิ้มให้กับตัวเองบอกตัวเองว่าวันนี้ฉันโชคดีฉันยังมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาวันนี้ฉันยังโชคดีที่ฉันได้ยังพูดคุยกับคนข้างๆตื่นมาได้เจอแฟนตื่นมาได้เจอครอบครัวนั่นคือความโชคดีของเราแล้วเราอย่าเพิ่งไปมองว่าเฮ้ยทำไมโอกาสคนนั้นดีกว่าฉันทำไมโอกาสคนนี้ดีกว่าฉันเราตัวเองเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเราเองเนาะสร้างโอกาสให้กับตัวเราเองด้วยการอะไรเรามองหาสิ่งไหนที่เฮ้ยมันจะเหมาะกับฉันสิ่งนี้ดีกับฉันไหมสิ่งนั้นดีกับฉันไหมถ้าตัวเราเองเราไม่เปิดโอกาสหรือเราไม่อนุญาตให้ตัวเราเองมองสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีมองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คู่ควรกับเรา ไม่มีใครสามารถที่จะมาเขาเรียกอะไรอะมาปลุกหรือมาเติมพลังมาเติมไฟให้กับเราในทุกวินาทีได้นอกจากตัวเราเองนะจ๊ะจำรีบซูจ้าสวัสดีค่ะคุณกนกวานปังปังจ้าเช่นกันเนาะไม่ว่าจะขายอะไรไม่ว่าจะทำอะไรอยู่หนุ่ยขอสาปแช่งทุกคนอยู่ตรงนี้ว่าขอให้ทุกคนเจอยอดปังๆขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนี่คือคำสาปแช่งของฉันฉันขอให้คนที่มาอยู่หน้าเฟซของฉัน พบเจอแต่สิ่งที่ดีพบเจอแต่ลูกค้าดีๆพบเจอลูกค้าที่แบบว่า ทักปุ๊บโอนปั๊บนี่คือคำสาปแช่งของหนุ่ยหนุ่ยขอให้ทุกคนเจอแบบหนุ่ยหนุ่ยขอให้ทุกคนเจอความโชคดีเหมือนหนุ่ยได้รับของแล้วจ้ะฮะ ส่งเมื่อวานได้รับของแล้วค่ะ ทุกคนเร็วไปไหม สวัสดีจ้าน้องโอนสบายดีจ้าพี่หนุ่ยเป็นตัวแทนนานหรือยัง พี่หนุ่ยเป็นตัวแทนแบรนด์มาดามดาตั้งแต่เดือนรู้สึกจะเดือนกันเดือนพฤศจิกาเดือน ตอนคลิปวูดดี้ออกพี่หนุ่ยก็สมัครตัวแทนเลยเนาะคลิปวูดดี้ออกพี่หนุ่ยก็สมัครตัวแทนเลยอุ้ยน้องกล้วยได้รับสินค้าเร็วมากเร็วมากๆอู้ทำไมโอ้ขอบคุณขนส่งมากทำงานเร็วมากๆอู้เร็วจริงๆแต่คืออ่ะน้องกล้วยอาจจะอยู่ในกรุงเทพเนาะมันก็เลยเร็วเนาะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกรุงเทพสินค้า แบรนด์มาดามดาหรือโปรเมื่อวานนี้อาจจะไปถึงมือคุณวันนี้อ๋อถึงวันนี้แน่นอนแต่มันจะอยู่ช่วงเวลาไหนแค่นั้นเองเนาะยังไงพี่หนุ่ยก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆออเดอร์นะขอบคุณทุกคนทุกๆออเดอร์ที่สนับสนุนพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยขอบคุณมากพี่หนุ่ยขอบคุณจริงๆเนาะทุกคนหนุ่ยสวัสดีหนุ่ยสวัสดีอย่างที่หนุ่ยบอกเนาะไม่ว่าเราจะขายสินค้าอะไรไม่ว่าคุณจะอยู่แบรนด์ไหนเราสามารถสื่อสารกันได้เราสามารถส่งหัวใจส่งความเป็นมิตรส่งไมตรีให้กันเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันได้ทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้หนุ่ยจะมาพูดถึงการรับตัวแทนแบรนด์มาดามดา การที่คุณอยากจะเป็นตัวแทนแบรนด์มาดามดาเนาะหนุ่ยอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคน ใครที่สนใจสามารถทัก inbox มาหาหนุ่ยได้เลยทุกคนเห็นป้าหนุ่ยคนนั้นไหมทุกคนเห็นป้าหนุ่ยวันที่มาดามดามาหาไหมป้าหนุ่ยคนนั้นน่ะทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นป้าหนุ่ยคนนั้นไหมแล้วทุกวันนี้ ทุกวันนี้ป้าหนุ่ยคนนั้นมีรายรับจากการขายแบรนด์มาดามดา ชีวิตหนุ่ยเปลี่ยนไปตลอดกาลชีวิตหนุ่ยขาขึ้นตลอดกาลถ้าหนุ่ยไม่ได้เจอแบรนด์มาดามดาหนุ่ยยังงงหนุ่ยยังสงสัยทุกคนเชื่อไหมหนุ่ยจับแบรนด์นั้นหนุ่ยจับแบรนด์นี้ไม่เกิดความสำเร็จสักแบรนด์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสินค้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของแบรนด์มันขึ้นอยู่กับหัวใจของเราหนุ่ยไม่มีความมั่นใจในการขายสินค้าเลยจนกระทั่งวันหนึ่งเราได้มายืนอยู่ณจุดที่ เรามองเห็นเจ้าของแบรนด์เรามองเห็นสินค้าของแบรนด์มาดามดาเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณจันทนิพาสวัสดีค่ะคุณรำไพเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้หนูอยากให้ทุกคนเลือกแบรนด์เนาะทุกคนไปเลือกเลยไม่จำเป็นต้องมาขายกับหนุ่ยไม่จำเป็นต้องมาขายสินค้าแบรนด์มาดามดาเนาะให้ทุกคนไปเลือกให้ทุกคนมองหาโอกาสไหนที่ทุกคนคิดว่าฉันทำได้ แบรนด์เนี้ยเหมาะกับฉันแบรนด์นั้นเหมาะกับฉันทุกคนลองไปเลือกดูที่หนุ่ยพูดแบบนี้เพราะอะไรการที่เราเลือกแบรนด์การที่เราเลือกสินค้าก่อนนั้นเราจะต้องใช้ก่อนจริงไหมถ้าคุณใช้มันเกิดผลคุณขายไปเลยคุณจะเห็นผลเขาเรียกว่าอะไรคุณจะเห็นผลในการขายอย่างหนุ่ยขายมาหลายแบรนด์แต่หนุ่ยไม่ได้รู้สึกรักสินค้าทุกคนเราไม่ได้รักในตัวสินค้าแต่เราอยากรวยเหมือนเจ้าของแบรนด์ทุกคนตีโจทย์ที่หนุ่ยพูดให้ออกนะเราอยากรวยเหมือนเจ้าของแบรนด์แต่เราสั่งซื้อสินค้าเขามาใช้มันไม่เกิดผลเราเอามาขายเราขายเหมือนกับที่เขาขายแต่เราขายไม่ได้สวัสดีจ้าบุลาสวัสดีครับผมสวัสดีครับคนหล่อของแบรนด์มาดามดานะจ๊ะเพราะฉะนั้นหนูอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าทุกคนใช้แล้วรักนั่นเป็นหนทางที่ทุกคนจะจับมาเป็นอาชีพหรือการทำออนไลน์แต่ถ้าคุณใช้คุณไม่รู้สึกรักคุณไม่รู้สึกศรัทธาคุณไม่รู้สึกคลั่งไคล้ในตัวสินค้าคุณอย่าไปขาย ให้คุณลองไปเลยแบรนด์ไหนอ่ะแบรนด์ไหนก็ช่างหนุ่ยพูดหนุ่ยไม่ได้หมายความว่าหุยมาสมัครตัวแทนกับหนุ่ยโนจ้ะทุกคนไปลองสินค้าทุกคนไปลองเลยแบรนด์ไหนก็ช่างแต่ถ้าถามใจตัวเองแล้วเรายังไม่รักอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งสต็อกอย่าเพิ่งสต็อกเด็ดขาดเนาะให้เราลองใช้เกิดผลกับตัวเราถ้าดีเรารู้สึกรักนั่นแหละเป็นหนทางนั้นแหละที่จะสร้างอาชีพของเราเพราะฉะนั้นถามใจตัวเองดูให้ดีว่าเฮ้ยสินค้าที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันโอเคกับเราไหมมันทำให้เรามีเขาเรียกว่าอะไรมีบุคลิกภาพมีผิวพรรณหรือมีอะไรเขาเรียกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกหัวใจชื่นบานที่ฉันได้ใช้สินค้าแบบเนี้ย ถ้าถามใจตัวเองแล้วเฮ้ยฉันรักเจ้าของแบรนด์ฉันรักฉันศรัทธาฉันชอบในตัวสินค้านั่น แหละคุณจงลงมือทำ ขายไปเลยจ้ะคุณขายได้แน่นอนเพราะเราขายเราเกิดเขาเรียกว่าอะไรการขายของเรามันเกิดจากความรักในตัวสินค้าสวัสดีจ้าโซเฟียสวัสดีจากยะโฮบารูมาเลเซียสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนาะสวัสดี สวัสดีเขาเรียกว่าอะไรสวัสดี มิตรไมตรีจากต่างแดนนะจ๊ะเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้หนูอยากให้ทุกคนลองถามหัวใจตัวเองถ้าวันนี้คุณรักไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ช่างคุณลงมือทำทุกคนรักแล้วต้องลงมือทำหาวิธีการลงมือทำคุณหนูเชื่อนะว่าคุณจะได้ผลลัพธ์หนูเชื่อแบบนั้นเพราะอะไรหนูทำมาหลายแบรนด์มากหนูจับอันนู้นทำอันนี้ทำอันนู้นทำอันนี้แต่เราถามใจตัวเองเราไม่ได้รัก เวลาที่เราลงมือทำเราลงมือทำแบบไม่สุดใจเราลงมือทำแบบไม่สุดใจทุกคนยังไงยังไงผลลัพธ์ก็ไม่โอเคเนาะเพราะฉะนั้นลองถามใจตัวเองวันนี้หนุ่ยอยากจะบอกว่าแบรนด์มาดามดาเป็นแบรนด์นี้ที่หนุ่ยเลือกที่หนุ่ยยืนอยู่ได้นะทุกวันนี้ที่หนุ่ยมีรายรับช่องทางเดียวอยู่ในขณะนี้แต่มีผู้คนทั่วโลกสนับสนุนหนุ่ยเชื่อว่าตัวสินค้าเขาดีเพราะอะไรเพราะ เขาซื้อไปแล้วเขาซื้อซ้ำมาทุกคนเขากลับมาซื้อซ้ำมาทุกคนถ้าสินค้าไม่ดีทุกคนซื้อไปใช้หนึ่งครั้งทุกคนไม่ซื้อซ้ำแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเขาเรียกว่าถ้าเราได้เลือกแล้วหนุ่ยเชื่อว่าสิ่งที่เราเลือกเฮ้ยฉันเชื่อนะว่าสิ่งที่ฉันเลือกเนี่ยมันโคตรสุดยอดที่ฉันเลือกเนี่ย ทุกคนจะไปได้ทุกคนจะเจอวิธีการทำทุกคนจะเขาเรียกว่าอะไรจะเจอหนทางจะเจอเข็มทิศนะจ๊ะ พูดเก่งจังเลยครับพี่หนุ่ยค่ะพูดเก่งจังเลยเอ้ย ใครก็พูดได้ใครก็พูดได้พูดออกมาจากหัวใจพูดแบบไม่ต้องใช้สคริปต์พูดแบบไม่ต้องมีคนแนะนำทุกคนลองพูดจากหัวใจคุณคิดแบบไหนพูดแบบนั้นเดี๋ยวคุณจะพูดเก่งเหมือนเราพูดไปได้โดยธรรมชาติไม่ต้องเฟกถ้าพูดกันแบบปะชะดะไม่ต้องโตเหลพูดออกไปเลยคุณคิดแบบไหนคุณพูดแบบนั้นคุณได้รับแบบไหนคุณพูดออกไปแบบนั้นเนาะพูดแบบไม่ต้องสร้างภาพพูดแบบไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรพูดแบบไม่ต้องอวยมึงอย่าอวยมึงอย่าอวยมึงพูดออกมาจากใจมึงหนุ่ยมึงคิดแบบไหนมึงพูดออกมาแบบนั้นแล้วมันจะทำให้เราพูดไปแบบธรรมชาติมันสร้างความจริงใจเขาเรียกว่าคนฟังเขาก็มองออกเว้ยว่ามึงแม่งโคตรจริงใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ถามหัวใจตัวเองเลือกให้ถูกอย่าเขาเรียกอย่าบิดเบือนความรู้สึก คิดแบบไหนพูดแบบนั้นคิดแบบไหนส่งความรู้สึกแบบนั้นออกไปทุกคนเนาะส่งความรู้สึกแบบนั้นออกไปแล้วทุกคนจะได้รับในสิ่งที่ทุกคนส่งออกไปทุกคนส่งอะไรออกไปส่งความจริงใจทุกคนก็จะได้รับความจริงใจทุกคนส่งความตอแหลทุกคนก็จะได้ความตอแหลเราส่งคลื่นอะไรคะเราส่งพลังงานลบวันนี้ฉันป่วยวันนี้ฉันไม่สบายคุณป่วยคุณไม่สบายแน่นอนเนาะสวัสดีค่ะพอลลี่สวัสดีค่ะพี่หนุ่ยจ้าสวัสดีค่ะเนาะสวัสดีจ้าวาสนาสวัสดีค่ะเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถามหัวใจตัวเองเสร็จเดินไปให้ถูกทางเนาะมีผิดบ้างถูกบ้างไม่เป็นไรแต่กูขอเดินกูจะไม่หยุดเดินกูจะไม่หยุดเดินกูขอเดินไปในเส้นทางที่กูเลือกแล้ว ทุกคนเชื่อไหมว่ามันไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้แต่มันโคตรภูมิใจเว้ยฉันเลือกเดินในเส้นทางที่ฉันเลือกแล้วฉันเลือกเดินแล้วฉันรู้สึกฉันชอบฉันทำลงไป ถึงแม้มันจะเขาเรียกอะไรตกหลุมบ้าง ตกหลุมบ้าง หกล้มบ้างแต่มันก็ไม่เป็นไรปะวะฉันลุกขึ้นฉันเดินต่อได้จริงปะวะ เพราะฉะนั้นถามหัวใจเสร็จ อย่ากบฏกับหัวใจตัวเองอย่าโกหกกับหัวใจตัวเองคุณรักคุณบอกว่ารักคุณไม่รักคุณอย่าทำคุณไม่รักคุณ คือ no คือฉันไม่เอาเพราะฉันไม่ได้รู้สึกรักฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้รู้สึกศรัทธาในสิ่งที่ฉันทำเนาะหนุ่ยมายืนพูดหนุ่ยสื่อสารออกไปหนุ่ยไม่ได้หูย บอสต้องพูดแบบไหนคะ มาดามจ๋าต้องทำแบบไหนคะโน่จ้ะฉันทำด้วยความรู้สึกของฉันฉันทำด้วยความรู้สึกที่ฉันได้รับมาจากสิ่งที่ฉันทำ เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้หนูอยากจะบอกว่าพูดยาวไปแล้วหนูอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนใครที่มองหาอาชีพออนไลน์หรือใครที่กำลังจับจ้องอยู่กับแบรนด์มาดามดาหนุ่ยบอกได้เลยวันนี้หนุ่ยมีชีวิตดีขึ้นเพราะแบรนด์มาดามดาวันนี้ชีวิตหนุ่ยเปลี่ยนไปเพราะสินค้ามาดามดา จากอีป้าคนนั้นอีป้าหนุ่ยคนนั้นมันเป็นหนุ่ยวันนี้มันเป็นหนุ่ยคนนี้ทุกวันนี้ฉันเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉันเอาคำพูดของมาดามมาคิดเฮ้ยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเฮ้ยต้องเปลี่ยนจากภายในสู่ภายนอกเราทำเราปฏิบัติทุกคนถ้าเราทำแล้วฉันรู้สึกว่าฉันดีขึ้นฉันรู้สึกว่าชีวิตของฉันดีขึ้นเราควรทำเราควรทำอยากพูดให้ได้เงินอย่างพี่หนุ่ยจังเลยครับพูดคำพูดของเราแม่งโคตรสุดยอดคำพูดของเรามันสามารถผลิตเงินได้จริงๆเว้ย ฉันพูดออกไปอะแม่ง มันเกิดเส้นทางการเงินพี่หนุ่ยเชื่อคำพูดของเรามันโคตรศักดิ์สิทธิ์อย่าพูดเลยคำว่าขายไม่ได้อย่าพูดเลยแม่งชีวิตเฮงซวย no เลิกพูด โฟกัสสิ่งใหม่โฟกัสสิ่งที่ดีเราก็จะได้ชีวิตที่ดีโฟกัสเขาเรียกว่าอะไรโฟกัสเป้าหมายแห่งความสำเร็จเราก็จะได้เป้าหมายของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นลองถามตัวเองดู train จิต train ใจทั้งภายในและภายนอกทำให้ได้ทุกคนแล้วทุกคนจะเจอเขาเรียกว่าอะไรจะเจอไม่ใช่บททดสอบแต่ทุกคนจะเจอเฮ้ยแบบนี้เองเหรอมันง่ายแค่นี้เองเหรอแค่ฉัน train จิต train ใจแค่ฉันคิดดีคิดบวกกับตัวเองฉันได้ขนาดนี้เลยเหรอ คิดดีคิดบวกไม่ได้ต้องใช้เงินสักสตางค์แดงเดียวแค่คุณคิดดีคิดบวกมันไม่ต้องลงทุนมันไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอุ้ยวันนี้ฉันเอาเงิน5 บาทไปซื้อการคิดดีมา no Train หัวใจตัวเองให้ได้ train สมองตัวเองให้ได้ train จิตใต้สำนึกของเราให้ได้เดี๋ยวทุกคนจะเจอหนทางเดี๋ยวทุก คนจะเจอหนุ่ยขอสาปแช่งให้ทุกคนเจอเลย ให้ทุกคนเจอความโชคดีเหมือนหนุ่ยให้ทุกคนเจอสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์เหมือนหนุ่ยหนูขอให้ทุกคนเจอยอดเข้าทุกๆยอดมีแต่แบบว่าโอนเร็วโอนไวเหมือนหนุ่ย หนุ่ยขอสาปแช่งเลยนะ หนุ่ยเลิกไลฟ์ออกไปขอให้ทุกคนเจอเด้งรัวๆเลย ถึงแม้วันนี้โปรจะหมดแต่หนุ่ยเชื่อว่าคนอื่นที่เขาไม่ได้เฮ้ยมองแต่สินค้าโปรแต่เขาอะ คือเขาชอบเขารักในตัวสินค้าแบรนด์มาดามดาหนุ่ยเชื่อ มันขายได้อยู่แล้วเพราะสินค้าเขาดีทุกคนหนุ่ยขายแบบหนุ่ยไม่ได้ลังเลสงสัยหนุ่ยสต็อกแบบหนุ่ยไม่ต้องลังเลสงสัยเพราะหนุ่ยเชื่อว่าสินค้าเขาขายตัวเขาเองเขาขายได้ด้วยตัวเขาเองเราไม่ต้องออกมานั่งโม้นั่งมโนว่าเฮ้ยสินค้าฉันดีนะโอ้ยลูกแม่ออกสร้างคุณแต่สินค้าของฉันมันดีอยู่แล้วเว้ย เพราะฉะนั้นวันนี้ลองไปถามตัวเองดูว่าสิ่งที่เราทำนั้นนะมันถูกใจเราหรือยังอย่าเพิ่งไปถามเลยโอ้ยสิ่งที่ฉันทำเนี่ยถูกใจคนนั้นหรือยังถูกใจคนนี้หรือยังไอ้ถูกใจตัวเองอะยังไม่ถูกใจเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ถามดูก่อนสิ่งที่มึงทำมาหน่วยวันนี้มันโดนใจมึงหรือยัง มันโดนใจมึงหรือยังมึงรู้สึกว่ามึงหายใจคล่องไหมมึงรู้สึกไหมว่าหัวใจมึงอ่ะมันมีความสุขไหมถามตัวเองก่อนไม่ต้องไปถามคนอื่นว่าเฮ้ยที่พี่หนุ่ยทำวันนี้หนูว่าดีหรือยังที่หนุ่ยทำวันนี้พี่ป้านาอาดูหน่อยซิว่าหนุ่ยมีความสุขหรือยังมึงไม่ต้องถามคนอื่นหนุ่ยมึงถามหัวใจมึงเองนั่นแหละ ใครก็ไม่รู้ดีเท่ามึงหรอกว่าสิ่งที่มึงทำอ่ะเฟกหรือจริงใจ นะ เนาะสำหรับวันนี้ใครที่อยากเปิดบิลตัวแทนแบรนด์มาดามดานะจ๊ะเนาะสามารถทัก inbox มาได้เลยถ้าคุณอยากร่วมทัพร่วมทีมกับแบรนด์มาดามดาคุณสามารถทัก inbox หนุ่ยมาได้เลยเนาะหนุ่ยรับ ตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกนะจ๊ะทั่วโลกเนาะไม่ว่าทุกคนจะอยู่ตรงไหนแบรนด์มาดามดาสามารถที่จะส่งสินค้าไปถึงหน้าบ้านคุณเลย สามารถที่จะส่งสินค้าไปถึงหน้าบ้านเคาะประตูปั๊บปั๊บปั๊บมารับสินค้าหน่อยค่ะ เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอยากสร้างโอกาสให้กับตัวเองบ้างไหมคุณเคยมองโอกาสดีๆให้กับตัวเองบ้างไหมหนุ่ยถามเนาะเก่งมากพี่หนุ่ยครับครับผมขอบคุณครับทุกๆคำชมที่ชมมาหาพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยขอให้มันกลับคืนย้อนไปร้อยล้านพันเท่านะจ๊ะร้อยล้านพันเท่านี้ขอให้มันกลับคืนไปไม่ว่าใครจะชมหนุ่ยแบบไหนพี่หนุ่ยเก่งจังเลยพี่หนุ่ยสวยจังเลยพี่หนุ่ยมีเขาเรียกว่าอะไรมีโอกาสดีจังเลยพี่หนุ่ยขอให้มันกลับไปหาทุกคนร้อยล้านพันเท่านะจ๊ะเนาะทุกคนสื่อสารแบบไหนทุกคนพิมพ์แบบไหนมันจะขึ้นแบบนั้นเขาเรียกว่าอะไร พลังงานหรือ พลังแห่งการส่งออกอ่ะมันจะได้ย้อนกลับมาหาทุกคนแบบนั้นนี่มันคือเรื่องจริงทุกคนมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าโอ๊ยมึงมโนมึงบ้าหรือเปล่าไม่ใช่จ้ะเนาะนี่มันคือกฎแห่งธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นจริงๆคุณคิดแบบไหนออกไปคุณได้ผลแบบนั้นนะจ๊ะเนาะวันนี้หนุ่ยไปแล้วนะทุกคนเนาะหนุ่ยไปแล้วนะเนาะเดี๋ยวจะออกไปส่งสินค้าเนาะออกไปส่งสินค้าให้สำหรับโปรเมื่อคืนนี้ที่หนุ่ยรับยอดมาจนถึงเที่ยงคืนเนาะรับยอดมาจนถึงเที่ยงคืนเนาะเนาะเพราะฉะนั้น ทุกคนให้มองหาโอกาสเนาะหนุ่ยฝากไว้นิดนึงขอให้มองหาโอกาสแล้วหยิบเอาโอกาสนั้นอะเข้าหาตัวเองให้ได้เอ้ยฉันเห็นโอกาสเนี่ยฉันเอาเห็นโอกาสนั้นฉันกระโจนหานะจ๊ะเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนคิดดีคิดบวกกับตัวเองให้ได้ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆขอให้ทุกคนเจอลูกค้าเจอผู้สนับสนุนที่ทักปุ๊บโอนปั๊บทักปุ๊บโอนปั๊บขอให้เจอแต่คนที่ไม่ลังเลสงสัยขอให้เจอแต่คนที่คิดบวกคิดดีคิดบวกคิดดีคิดบวกนะจ๊ะเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าวันนี้เราคิดลบชีวิตเรายังอยู่ที่เดิม หนุ่ยแนะนำลองคิดบวกดูคิดบวกไม่ต้องใช้เงินเนาะคิดบวกไม่ต้องใช้เงินนะจ๊ะเนาะวันนี้ขอบคุณเวลาขอบคุณโอกาสที่หนุ่ยได้มายืนตรงนี้หนุ่ยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนหนุ่ยขอบคุณทุกคนที่รักและเมตตาหนุ่ยนะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกการเกื้อกูลเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามติดดาวไว้นะจ๊ะเนาะฝากขอบคุณทุกคนที่มองถึงความเจริญเติบโตของหนุ่ยทุกวันนี้ได้ หนุ่ยบอกทุกคนเลยว่าหนุ่ยทำงาน ตามไม่ใช่หนุ่ยทำงานภายใต้กฎของแบรนด์มาดามดานะจ๊ะเนาะหนุ่ยยินดีดูแลทุกท่านภายใต้แบรนด์มาดามดานะจ๊ะเนาะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่มารับฟังที่มาช่วยกดคอมเมนต์กดดันแชร์ดันโพสต์ให้กันนะจ๊ะขอบคุณทุกๆคนมากเนาะขอบคุณจ้ะจำเรียบเลียเด้อจ้ะเด้อเนาะอากุลบางปนครบគ្នាមិនថាបងប្អូនថៃបងប្អូនខ្មែរเนาะขอบคุณเตา ตองประพบโลกเลยเนาะដែលបាយើងបានមកឃើញគ្នាตอนแรกឃើញគ្នាថ្ងៃនេះឃើញគ្នាថ្ងៃជាវេលាល្អថ្ងៃនេះเนาะเนี่ยខ្ញុំនឹងទៅហើយเด้อจ้ะเนาะជម្រាបលាจ้ะน้องเตาจะไปส่งสินค้าให้กับลูกค้านั่นเองเนาะไม่อยากให้ลูกค้ารอนานอ่ะที่รักเนาะไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ